สวัสดีชาวราศีกันย์ด้วยนะคะ นี่คือดวงของคุณนะคะ ชาวราศีกันย์ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ เรานับกันแบบไทยนะอ่ะใครที่เกิดในช่วงราศีกันย์มาดูกันได้เลยนะคะ ภาพรวมของคุณในเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ มาดูกันนะ หยิบไพ่ก่อนนะคะ สิบเหรียญชาวราศีกันย์เดือนนี้มีแววถูกหวยหรือเปล่านะเนี่ย มี The Star ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขอเอ่อหยิบไพ่ขอขอไพ่ให้ครบทั้งสิบใบก่อนนะคะ อืม ราศีกันย์ ราศีกันย์เดือนนี้อาจจะมีโชคเรื่องการเงินนะเนี่ย อ่า จริงๆด้วยนะทุกคน อืม ชาวราศีกันย์ใครเป็นสายเสี่ยงโชคเดือนนี้คุณดูมีลุ้นนะจ๊ะ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ไพ่ประจำตัวชาวราศีกันย์วันนี้ขึ้นด้วยสิบเหรียญเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องการเงินในเดือนนี้นะของชาวราศีกันย์โดดเด่นเด้งดึงออกมาเลยนะคะ แล้วก็ ยังประกบกับด้วย The Star อีกด้วยนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวราศีกันย์คุณมีอ่าเรื่องของ ถ้าใครที่กำลังมีปัญหาติดขัดเรื่องการเงินอยู่อะค่ะ ชาวราศีกันย์เดือนนี้ release แล้วนะ ผ่อนออกแล้วค่ะ คลายออกแล้วนะคะ เรื่องของการเงินเนาะ แล้วก็อ่า ตำแหน่งตัวตนของคุณมีสามถ้วยด้วยหนึ่งเลยนะคะอ่ะมี The Wheel ด้วยนะ ในตำแหน่งของอุปสรรคจิตใจนะคะ ฉะนั้นเนี่ยแนะนำอย่างนี้นะ ชาวราศีกันย์ อ่าเริ่มต้นเดือนนะคะ อยากให้ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรก่อนนะคะ ในรูปแบบไหนก็ได้นะ พี่แมวไม่ขอชี้เฉพาะเนาะ ใครถนัดแบบไหนนะคะ ศรัทธานับถืออะไรแบบไหนทำแบบนั้น แต่ขอเน้นไว้ที่เจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วมันจะดีขึ้นเนาะ เพราะว่ามันมีไพ่ The Wheel ขึ้นมาในตำแหน่งของอุปสรรคนะคะ คราวนี้นะคะ ขอให้หนักกลายเป็นเบานะ ทำบุญแบบเจ้ากรรมนายเวรแบบนั้นแล้วนะคะ เราก็มุ่งกันมาต่อที่ไพ่ประจำตัวอย่างที่บอกทำบุญแล้วซื้อลอตเตอรี่เลยนะ เพราะว่าอะไรนะคะ ในตำแหน่งจิตใจเป็นสามถ้วยนะ หนึ่งคุณอาจจะได้โชค มีเรื่อง happy มีเรื่องเฮฮา มีเรื่องน่ายินดีจนถึงรู้สึกว่ามันน่าเฉลิมฉลองเกิดขึ้นต่อจิตใจของคุณน่ะนะคะ แล้วมีสิบเหรียญมี The Star ด้วยนะ สองเลยนะคะ ถ้ากรณีไม่ถูกลอตเตอรี่คุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ จากกัลยาณมิตรนะ เพื่อนร่วมงานก็ดีนะคะ กัลยาณมิตรคนที่คุณขอความช่วยเหลือก็ดีหรืออะไรก็ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวไหนเนาะ เพราะว่าอันนี้เราดูกว้างๆ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ เพื่อนร่วมงานดีนะ หรือว่าคุณเดินหน้าไปขอความช่วยเหลือจากใครแล้วเขา support และช่วยเหลือคุณเต็มที่อะไรแบบนี้นะคะ หลักๆเลยในเดือนนี้เนี่ยปัญหาทั้งที่เกิดขึ้นนะคะ มันจะถูกการแก้ไขนะคะ ไม่แก้ไขด้วยเงินก็แก้ไขด้วย อ่า ไม่แก้ไขได้ด้วยเงินก็แก้ไขได้ด้วย เรื่องของสิ่งของที่มีคุณค่าทางจิตใจนะ อะไรประมาณนี้นะคะ คราวนี้ไปกันต่อนะ แนะนำเน้นเรื่องของการทำบุญด้วยนะคะ เพราะว่าในตำแหน่งของอุปสรรคเรามี The Wheel ขึ้นมา แล้วไพ่สรุปรวมเรามีห้าเหรียญอยู่นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ระวังมันจะกลายเป็นทุกขลาภเนาะ ก็คือ แก้ปัญหาได้ทั้งหมดเลยอะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วว่ามันเสียอะไรหลายอย่างแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คราวนี้ ราศี กันย์ขาในตำแหน่งอนาคตราศีกันย์เป็นห้าดาบแล้วก็เก้าดาบนะคะ อาอาจจะต้องระวังเรื่องของคนเนาะ การมีปัญหาเกี่ยวกับคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถูกนินทาใส่ร้าย การเมาท์มอยลับหลังนะคะ กล่าวหาว่าทำในสิ่งที่ไม่ได้ทำนะ หรือว่าการเป็นจำพวกนกสองหัวนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย อืม ไม่ว่าคุณจะเข้าไปขอความช่วยเหลือจากใครก็ระวังแล้วก็ดูให้ดีนะ แต่อย่างที่บอกไปนะคะ อืม อ่า ในบุคคลรอบตัวของเราอะ มีดีแล้วก็มีไม่ดี ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ มันเป็นเรื่องปกตินะ ไม่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้นนะคะ มัน มัน มันก็ซีเรียสอะเนาะ การที่มีคนไม่ดีอยู่ใน ในวงชีวิตเราอะ แต่เพียงแต่ว่ามันเลี่ยงไม่ได้ ให้คิดซะว่าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราละกันนะคะ ขอแค่ว่ามีปัญหาแล้วมันแก้ได้ก็พออะไรแบบนี้เนาะ อ่ะ อันนี้คือคร่าวๆรวมๆของราศีกันย์นะคะ เดี๋ยวตามฐานดวง เดี๋ยวดูเรื่องของการเงินกันดีกว่านะคะ การเงินชาวราศีกันย์ค่ะ การเงินของชาวราศีกันย์นะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะ เป็นเรื่องของหกถ้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเพิ่มเติมอีกนะ หกถ้วย The Tower สองดาบนะคะ ขออีกใบหนึ่งซินะคะ แล้วก็หกดาบ อ่ะ หนึ่งเลยนะคะ ชาวราศีกันย์บางคนที่อ่า อาจจะต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยระวังค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับผู้ใหญ่ในครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายกระทันหันที่เกิดขึ้น แล้วทำให้คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะเอายังไงดีเนี่ย จะจ่ายหรือจะไม่จ่าย จะให้หรือจะไม่ให้ ให้ไปเป็นความดีก็เหมือนเท่าตัว ไม่ให้ก็เหมือนโดนด่าหรืออะไรประมาณนี้ รู้สึกลำบากใจที่จะต้องตัดสินใจที่จะให้บางที ไม่อยากให้เลย ไม่อยากลำบาก ถ้าให้เดือนนี้ตึงมือแน่ แต่ถ้าไม่ให้เดือนนี้ก็จะพอสบายๆ หรืออะไรประมาณนี้ ทำให้ต้องตัดสินใจอย่างหนักหน่วงนะคะ รวมถึง อ่า เรื่องของการเงินเดือนนี้อาจจะ ให้ ให้ระวังการ อืม เอางี้โฟกัสมาแคบๆ พี่แมวขอโฟกัสเรื่องของการเสียเงินแบบกระทันหัน เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ อ่า ผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของ หรืออาจจะมาแทนด้วยเรื่องของการที่ของในบ้านเสียหาย ของเก่าในบ้านเสียหาย การซ่อมแซมบ้าน อะไรที่เกี่ยวข้องกับคำว่าบ้าน กับคำว่าครอบครัวค่ะ อาจจะมีเรื่องของการต้องเสียตังค์กระทันหันนะคะ แล้วก็ต้องตัดสินใจว่าเราจะเอายังไงดี แบบนั้นเนาะ นี่คือเรื่องของการเงินนะคะในฝั่งของการงานนะ สำหรับชาวราศีกันย์นะคะ การงานของชาวราศีกันย์ในเดือนนี้นะ เป็น The Magician นำมาเลยนะคะ เรื่องของ performance ในการทำงานราศีกันย์ยังคงทำได้ดีนะ แม้ว่าจะ เครียด น่าเบื่อ อยากลาออก หรือว่าเซ็งขนาดไหนก็ตามนะคะ แต่ว่าคุณยังทำได้ดี แล้วก็ยังอดทนกับมันได้ ยังไม่ได้มีแนวโน้มเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะคะ ยังอดทนกับมันได้อยู่ สี่ดาบ The Strength ที่มาคู่กันแบบนี้นะคะ ถึงจะมีสี่เหรียญกั้น แต่สี่เหรียญบอกเอาไว้เลยว่าคุณไม่ได้เปลี่ยนหรอกงาน ถ้าอยากจะเปลี่ยนอะ เดือนนี้ยังไม่ใช่จังหวะของคุณค่ะ สี่ดาบ แล้วก็ The Strength คือคุณยังสามารถที่จะฮึบเอาไว้ได้นะคะ ยังอดทนกับมันได้อยู่นะ ก็ไปก่อนนะคะ เรื่องของความรักนะคะ ขอเป็นคร่าวๆให้แล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะดูกันอีกทีเนาะ ความรักคร่าวๆของชาวราศีกันย์ในเดือนนี้นะคะ เป็น อ่า อัศวินถือไม้เท้านะคะ สามดาบ แปดดาบ เจ็ดเหรียญ เดือนนี้ความรักยังไม่ได้มีแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีความสองจิตสองใจอะไรบางอย่าง เอางี้ ไม่ว่าสถานะไหนก็ตามนะ คือคุณอาจจะมีการอยากตัดสินใจหรืออยากทำอะไรมีความสองจิตสองใจอะไรบางอย่าง แต่แน่นอนว่าสิ่งนั้นยังไม่เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าคุณอยากคิดแล้ว คิดอะไรให้มันถี่ถ้วนกว่านี้ ไม่อยากผิดหวัง ไม่อยากเจอกับทางตัน ฉะนั้นเนี่ยขอคิดให้มันถี่ถ้วน ขอเวลา take time กับมันมากกว่านี้นะคะ ก็เดือนนี้ใครที่อยู่ในสถานะคลุมเครือก็อาจจะ ยังไม่ได้อัปเดตไปมากกว่านี้เนาะ ก็ต้องระวังไว้ อ่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะนะคะ สบายๆนะ Take it easy ทุกคน อ่ะ สุดท้ายนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกนะ ไพ่ยังมีอะไรอยากบอกเราบ้างนะคะ สุดท้ายเลยนะคะ The Death นะคะ The Death มาแล้ว The World นะคะ โอ้โห ปลงเลยนะ ไพ่บอกนะคะ ให้ปลงซะนะ The Death The World หนึ่งเหรียญ แล้วก็หกไม้เท้า เรื่องของปัญหาในชีวิตมันเป็นเรื่องปกติทุกคน มีเกิด ก็ก็มี เกิดแก่เจ็บขิดอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ ก็ไม่ต้องไป เขาเรียกว่าอะไรอะ กังวลอะไรกับมันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณปลงได้อะค่ะ คุณก็จะรู้ว่าแบบทุกอย่างมีเริ่มต้น ทุกอย่างมี เอ่อ เวลาของมันหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรกับมันได้ แต่เราเปลี่ยนทัศนคติที่ตัวเรามีกับมันได้ คุณอาจจะเซ็งที่ฝนตก แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ มันก็ดีนะ มันก็แบบ เออ มันก็ชุ่มชื้นดีอะไรแบบเนี้ยค่ะ ลองเปลี่ยนมุมมองแล้วชีวิตมันจะแฮปปี้ขึ้นนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ทั้งหมดการดูดวงนี้เป็นเพียงการ อ่ะ พอสังเขปคร่าวๆนะคะ มันจะไม่ได้ตรงเฉพาะกับใครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษนะ พอเป็น guideline ได้นะคะ แต่ถ้าอยากให้ดูตรงเป็นพิเศษ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่ at sign the cat tarot เขียนติดกันเลยนะคะ ดูดวงส่วนตัวได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ